สวัสดีค่ะทุกคนเจี๊ยบค่ะกับช่อง Junk with Jeab เป็นไงบ้างคะสบายดีกันหรือเปล่าขอแนะนำตัวสั้นๆเผื่อว่าเพิ่งมีใครผ่านเข้ามาเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะเจี๊ยบเป็นพนักงานประจำค่ะทำงานบริษัทตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เช้าถึงเย็นนะคะเอาเวลาว่างหลังเลิกงานมาเปิดร้านขายของออนไลน์ค่ะหลักๆก็จะเป็น eBay Etsy แล้วก็มีร้านอื่นจุกจิกนิดหน่อยนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็มาพร้อมกับรายงานผลประกอบการยอดขายของที่ร้านค่ะของทุกร้านที่เจี๊ยบมีนะคะอันนี้คือเป็น2สัปดาห์แรกของเดือนตุลาคมค่ะ 1-15 นะคะครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาคมนะคะ ก็ยอดได้มาประมาณนึงไม่ถึงกับตื่นเต้นอย่างที่คิดไว้แต่มันมีเหตุผลค่ะเดี๋ยวเจี๊ยบจะบอกให้ฟังในตอนท้ายว่าทำไมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจี๊ยบขายอะไรได้บ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆก็อย่างที่บอกไปนะว่าเจี๊ยบจะเล่าให้ฟังสำหรับทุกร้านที่เจี๊ยบมีเลยเดี๋ยวยอดขายจะเรียงตั้งแต่วันที่1เป็นต้นไปจนถึงวันที่15นะคะเจี๊ยบจะคัดมาเฉพาะตัวเด่นๆซึ่งในที่นี้เจี๊ยบขอเลือกเฉพาะตัวที่ขายออกภายในไม่เกิน90วันหรือว่าประมาณ3เดือนนะคะเพราะว่าส่วนตัวเจี๊ยบแล้วรู้สึกว่าสินค้าที่ออกภายในไม่เกิน3เดือนเนี่ยค่อนข้างจะเร็วแล้วสำหรับเจี๊ยบนะคะต้องย้ำอีกทีนึงเพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนมีมุมมองมีนโยบายในการทำร้านในการทำการตลาดไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ โอเคเริ่มจาก วันแรกที่จะเล่าให้ฟังคือวันที่1เลยค่ะวันที่1ตุลาคมนะคะขายได้อยู่บน Poshmark ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อนแล้วไม่รู้ว่า Poshmark เขาเป็นใครนะคะเขาเป็นอีกร้านหนึ่งของเจี๊ยบค่ะซึ่งคอนเซปต์สินค้าที่เจี๊ยบขายได้บน Poshmark เนี่ยใกล้เคียงเหมือนกันเลยกับบน eBay นะคะสินค้ามีความใกล้เคียงกันมากเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆฟังไว้เนี่ยไม่เสียหายแน่นอนคือ Poshmark เนี่ยเขายังเปิดไปไม่ถึงประเทศไทยยังไม่เปิดแบบว่า international อะค่ะยังอยู่ละแวกแบบว่า อเมริกาแคนาดาแถวๆฝั่งนี้ค่ะแต่ว่าสินค้าเหมือนกันใกล้เคียงกันมากกับ eBay ฟังไว้ไม่เสียหายค่ะอันนี้รับรองนะคะ ตัวแรกนะคะวันที่1ตุลาคมที่ขายได้คือรองเท้ายี่ห้อ Clarks ซึ่งอันเนี้ยเจ๊ว่าบ้านเราก็มีเนาะยี่ห้อนี้คุ้นๆใช่ไหมคะเพื่อนๆเขาเป็นรองเท้าแบบว่าส้นไม่ได้สูงเป็นรองเท้าเน้นสุขภาพอะค่ะใส่แล้วสบายรู้สึกแบบ หยุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยแบบใส่แล้วสบายอะค่ะนี่คือคอนเซ็ปต์ความโดดเด่นของรองเท้ายี่ห้อนี้ก็ต้นทุนเจี๊ยบมา4เหรียญค่ะขายได้อยู่ที่25เหรียญกำไรประมาณ16เหรียญนะคะตัวนี้ขายออกภายใน2วันค่ะ2วันเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ วันที่1ตุลาคมเจี๊ยบขายได้2รายการค่ะแต่ว่ารายการที่เข้าคอนเซปต์ที่ขายออกภายใน90วันเนี่ยมีแค่ตัวเดียวก็คือรองเท้าคู่นี้นะคะคราวนี้ ถัดไปค่ะวันที่2มี1ตัวที่เข้าคอนเซปต์นะคะ เจี๊ยบขายได้ทั้งหมด2รายการค่ะวันที่2นะคะตัวที่เข้าคอนเซปต์ว่าขายได้ไม่เกิน30วันเอ้ย90วันนะคะมี1รายการก็คือเป็นน้องตุ๊กตุนตุ๊กตา2ตัวนี้ค่ะเขามาเป็นคู่ยี่ห้อฮอมาร์กนะคะ จะเรียกว่างานใหม่ไหมก็ไม่เชิง ก็ใหม่มาพร้อมป้าย แต่ว่าเอาจริงเจี๊ยบก็ซื้อจากร้านมือสองอะค่ะ แต่ว่าสภาพคือยังใหม่มากแล้วมาพร้อมป้ายอะไรเงี้ย เจี๊ยบก็ลงว่าเป็นของใหม่นะคะ เพื่อนๆต้องระวังนิดนึง บางทีของมาพร้อมป้ายก็จริง แต่ถ้าสภาพไม่ใหม่เนี่ย เราก็ต้องลงว่าเป็นของไม่ใหม่นะคะ บอกเป็นของใช้แล้วแต่มาพร้อมป้ายอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างตัวเนี้ยที่เจี๊ยบกล้าลงว่าใหม่ เพราะเจี๊ยบดูแล้ว คือสภาพตัวสินค้าเนี่ยคือใหม่จริงๆ ไม่มีการใช้งานเลยนะคะ เพียงแต่ว่าก็บอกเขาไปนิดนึงว่า เนี่ยไอ้ป้ายที่มาก็อาจจะมีแบบร่องรอยการกระทบกระแทกนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวสินค้าเนี่ยใหม่ อันนี้ก็คือต้องให้ชัดเจนนะคะ เพื่อนๆตัวนี้นะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 2 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 18 เหรียญ 68 เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ 12 เหรียญ 94 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ 73 วันค่ะ 73 วัน ซึ่งไม่ถือว่านานมากนะคะ คราวนี้วันถัดไปค่ะ วันที่ 3 ตุลาคมขายได้ 3 รายการนะคะ แต่ว่ารายการที่เข้าข่ายออกภายใน 90 วันเนี่ยมีแค่ 1 รายการค่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือ เสื้อยืดตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ขายได้อยู่บน Mercari ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่เคยฟังเจี๊ยบมาก่อน แล้วไม่รู้ว่า Mercari เขาเป็นใครมาจากไหน เขาเป็นอีกร้านหนึ่งของเจี๊ยบค่ะ คอนเซปต์ก็คือใกล้เคียงกันเลยกับ Poshmark แล้วก็ eBay คือสินค้าที่ขายได้มีความใกล้เคียงกัน แต่ว่า Mercari ยังไม่ได้เปิดกว้างทั่วโลกอีกแล้วนะคะ อันนี้เหมือน Poshmark แต่ว่าจะเปิดหลายประเทศมากกว่า Poshmark นิดนึง สำนักงานใหญ่ของ Mercari อยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ เขาก็เลยมีที่ Mercari ญี่ปุ่น แล้วก็มีอังกฤษนะคะ ถ้าเจ๊จำไม่ผิด อเมริกานะคะ หลักๆก็ยังมีไม่เยอะ แต่ บอกไปอีกทีหนึ่งเพื่อนๆ สินค้ามีความใกล้เคียงกันค่ะ ฟังไว้ไม่เสียหาย เอาไปประยุกต์ใช้กับร้าน eBay ได้แน่นอนนะคะ โอเค ตัวนี้ใช่ไหมคะ เป็นเสื้อยืดผู้ชายที่เจี๊ยบขนมาจากประเทศไทยของเราค่ะ คอนเซปต์เนี่ยเจี๊ยบรู้สึกว่าเขาน่าสนใจ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ คือเป็นแบบว่า กึ่งการเมืองนิดนึงค่ะ เป็นงานเก่างานวินเทจนะคะ ตัวนี้แล้วก็คือเขามีคอนเซปต์อะเพื่อนๆ เกี่ยวกับการเมือง เกี่ยวกับการส่งจดหมาย อะไรสักอย่างอะนะคะ <laughs> อะไรสักอย่างอะนะคะ ก็ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญ กำไรประมาณ 14 เหรียญกับ 20 เซนต์นะคะ ใช้เวลาขายอยู่ 29 วันค่ะ 29 วันเท่านั้นเอง ไม่ถึง 1 เดือนเลย ซึ่งอันนี้ส่วนตัวถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ อันนี้วันที่ 3 ตุลาคมนะคะ เพื่อนๆจบไป คราวนี้วันที่ 4 ตุลาคมค่ะ เจี๊ยบขายได้ 2 รายการ แต่ว่าไม่มีเข้าข่ายภายใน 90 วันเลย ก็จะผ่านไปแล้วกันนะคะ เพื่อนๆ ไม่อยากจะบอกเลยว่ามีตัวหนึ่งขายออกหลังจากที่ลงไป 3 ปีกับ 6 เดือนค่ะ นานมาก คือคนขายแก่แล้วแก่อีกอะค่ะ ยังขายไม่ออก <laughs> โอเค วันที่ 5 ตุลาคมก็ขายได้ 2 รายการเหมือนกันค่ะ ไม่มีเข้าข่าย 90 วันเลย ก็ผ่านนะคะเพื่อนๆ อีกแล้วค่ะ ตัวหนึ่งขายออกหลังจากที่ลงไป 3 ปีกับ 4 เดือนนะคะ มาราธอนมากๆ เป็นการขายที่มาราธอนมากๆ ไม่เป็นไรค่ะ โอเค วันที่ 6 ตุลา วันที่ 6 ตุลา มีขายได้ทั้งหมด 5 รายการค่ะ มี 2 รายการที่เข้าข่าย 90 วันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวที่ 1 เป็นอะไร นี่เลยค่ะ เป็นเรียกว่าอะไรดีอาจจะ กึ่งพวงกุญแจไหม ไม่เชิงเป็นแบบว่าห้อยๆอะเนาะ ห้อยมือถือ ห้อยกระเป๋า ห้อยอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่เพื่อนๆอยากจะเอาไปห้อยนะคะ ก็เป็นยี่ห้อโทมี่ของ Sega Toys งานญี่ปุ่นตัวนี้เจี๊ยบหิ้วมาจากประเทศไทยค่ะ ได้เขามาจากโกดังญี่ปุ่นที่ประเทศไทยค่ะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 25 เซนต์ค่ะ ขายได้อยู่ที่ 13 เหรียญ กำไรประมาณ 10 เหรียญกับ 15 เซนต์ ใช้เวลาอยู่ 49 วันค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็กลางๆไม่ถึงกับ เร็วที่สุดแต่ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไป ยังอยู่ภายใน 90 วันนะคะ 49 วัน คราวนี้ตัวถัดมาค่ะ อยู่บน Poshmark นะคะ เป็นหมวกค่ะเพื่อนๆ เป็นหมวกที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าคราวนี้คนที่เขามาสายเนี้ยเบสบอลค่ะ มันเป็นหมวกแบบมีตัวย่อ R อะไรเงี้ย จะก็ search หาข้อมูลมันก็เป็นแบบว่า ทีมกีฬาอะไรสักทีมหนึ่งอะเพื่อนๆนะคะ นะ <laughs> ต้องหาข้อมูลนิดนึงบางทีถ้าเราลงของไปโดยที่ไม่มีความรู้เลย เราก็อาจจะ ไม่รู้จะเขียน keyword อะไร 1 2 ก็คืออาจจะ keyword ไม่ได้ scope ไม่ได้แบบว่า เจาะจงลงไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ขายช้านิดนึง แต่คราวนี้ถ้าหาข้อมูลได้ keyword ได้คำที่ลูกค้ากำลังสนใจต้องการหา มันก็จะช่วยเราได้ประมาณนึงนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นหมวกนะคะ ต้นทุนเจี๊ยบมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 13 เหรียญ กำไรประมาณ 9 เหรียญกับ 40 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ 63 วันค่ะ 2 เดือนหน่อยๆ 63 วันนะคะ ตัวนี้ คราวนี้อันนี้วันที่ 10 วันที่ 6 ค่ะเพื่อนๆ วันที่ 6 นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้มี 2 รายการที่เข้าขาย 90 วันนะคะ ขายได้ทั้งหมดคือ 5 รายการ คราวนี้ วันที่ 7 ออเดอร์ไม่มีค่ะ วันที่ 7 ออเดอร์เป็น 0 ค่ะเพื่อนๆ เช็ดน้ำตาไปแล้ว เช็ดน้ำตาไปอีก ออเดอร์ก็ยังไม่มานะคะ วันที่ 7 ออเดอร์เป็น 0 ค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีวันที่ 8 ซึ่งได้มา 1 ออเดอร์ค่ะ 1 รายการแล้วที่สำคัญคือไม่เข้าขาย 90 วันก็จะขอผ่านไปนะคะ มาวันที่ 9 กันต่อค่ะเพื่อนๆ วันที่ 9 มี 2 รายการค่ะ ขายได้ 2 รายการ แล้วก็ทั้ง 2 รายการเข้าขาย 90 วันนะคะ ตัวแรกขายได้อยู่บน Mercari ค่ะ เป็นกางเกงผู้ชายยี่ห้อ Wrangler ซึ่งปกติอะยี่ห้อ Wrangler เนี่ย โดยส่วนตัวเจ๊จะไม่ค่อยเอามา เพราะว่ามันหาได้ทั่วไปเป็นแบรนด์ที่ หาได้ค่อนข้างจะเกร่อนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ที่จะเอามาเพราะว่าเขาเป็นเวอร์ชั่นแบบว่ากันไฟค่ะ มันจะมีตัวย่อโลโก้ที่บอกว่า FR จะให้ดูนี่ FR เนี่ยค่ะ ก็คือว่า เป็นประมาณกันไฟอะไรเงี้ย เข้าใจว่าบางทีอาจจะซื้อไปใส่คนที่ทำงานบอกว่า ต้องลุยๆนิดนึง หรือว่าต้องเจอกับความร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะต้องการกางเกงที่ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจนิดนึงนะคะ ต้นทุนจะมา4เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 30 เหรียญกับ 99 เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ 20 เหรียญกับ 79 เซนต์นะคะ ขายออกภายใน 45 วันค่ะเพื่อนๆ 45 วัน ซึ่งส่วนตัวเรารู้สึกว่าก็ดีนะคะ ไม่ได้ช้าจนเกินไป ตัวถัดไปค่ะ ตัวที่2ของวันที่ 9 นะคะ ขายได้อยู่บน Etsy ค่ะ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นค่ะ เป็นพวงกุญแจ อันนี้เรียกว่าอะไรคะเพื่อนๆ มด X เนาะ สมัยเด็กๆ สมัยเจี๊ยบเด็กๆ <laughs> น้องๆ น้องๆ สมัยนี้อาจจะไม่มีดูแล้ว เพราะว่ามันเก่าไป แต่ว่าสมัยเจี๊ยบเด็กๆ เนี่ยนานมากแล้วนะคะ เป็นมด X เนาะ เนี่ยก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ต้นทุนมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 20 เหรียญกับ 79 เซนต์ค่ะ กำไรประมาณ 15 เหรียญกับ 63 เซนต์นะคะ ตัวนี้ขายออกภายใน 64 วันค่ะ 2 เดือนกับอีกนิดเดียวเองนะคะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็ว งานตัวนี้เจี๊ยบได้มาจากคลองถมค่ะ ประเทศไทยของเรานั่นเองนะคะ โอเคเพื่อนๆถัดไป วันที่ 10 ขายได้ 1 รายการ ไม่เข้าข่าย 90 วันนะคะ ผ่านไป คราวนี้วันที่ 11 ขายได้ 3 รายการค่ะ มีเข้าข่าย 90 วันอยู่ 1 รายการ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ขายได้บน Etsy ค่ะ เป็นหนังสือ นิทานไม่เชิงอ่ะ หนังสืออ่านเล่นนะคะ มาเป็นเซต คือเขาเป็นหนังสือในเซต American Girls นะคะ แล้วก็เขาก็จะมีชื่อเด็กแบบแตกต่างกันไป อันนี้จะได้มา2เซตค่ะ เซตแรกเป็นของเด็กคนนี้ชื่อว่ามอลลี่ แล้วก็อีกเซตหนึ่งอีกชื่อหนึ่งนะคะ ก็มอลลี่ออกไปก่อนค่ะ ตัวนี้ค่ะ ต้นทุนจะมา 1 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 19 เหรียญ 99 เซนต์นะคะ กำไรประมาณ 14 เหรียญกับ 99 เซนต์ค่ะ ใช้เวลาขายอยู่แค่ 4 วันเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะสำหรับงานเก่าแล้วก็เป็นงานแบบหนังสือพวกนี้โดยมากจะไม่ค่อยคาดหวังมาก แต่ว่าอันนี้คือออกค่อนข้างจะเร็วค่ะ 4 วันเท่านั้นเอง อันนั้นเป็นวันที่ 11 นะคะ มี 1 รายการที่เข้าข่าย 90 วัน คราวนี้วันที่ 12 ค่ะ เจี๊ยบขายได้ทั้งหมด 3 รายการ เข้าข่าย 90 วันอยู่ 1 รายการก็คือเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้ค่ะ ขายได้อยู่บน Poshmark นะคะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตผู้ชายค่ะ ต้นทุนมา 4 เหรียญ ขายได้อยู่ที่ 20 เหรียญ กำไรประมาณ 12 เหรียญค่ะ ใช้เวลาขายอยู่ 25 วันค่ะ ไม่ถึง 1 เดือนเลย ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ โอเค อันนั้นวันที่ 12 คราวนี้วันที่ 13 ค่ะ ขายได้ 2 รายการ มี 1 รายการที่เข้าขาย 90 วันนะคะ นั่นก็คือเสื้อยืดค่ะ อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งของเจี๊ยบค่ะ เพื่อนๆ ชื่อว่าร้านดีป๊อป ซึ่งเป็นร้านใหม่เอี่ยมถอดด้ามเลย เพิ่งจะขาย จะเปิดยังไม่ถึงแบบ ไม่ถึงครึ่งปีอะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ออเดอร์ยังค่อนข้างเล็ก เล็กๆ น้อยๆ คอนเซปต์ก็เหมือนกันใกล้เคียงกับ Poshmark Mercari แล้วก็ eBay เพียงแต่ว่าสินค้าที่เจี๊ยบลงบน Depop เนี่ยก็จะเป็นสินค้าที่เป็นแนวแฟชั่นซะโดยมากนะคะ แล้วก็Depop เนี่ยยังไม่เปิดไปถึงประเทศไทยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเพื่อนๆ อีกทีนึงย้ำอีกทีว่าสินค้ามันใกล้เคียงกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้ไม่เสียหายนะคะ เป็นเสื้อยืดค่ะ ตัวนี้หิ้วมาจากประเทศไทยนะคะ ต้นทุน 1 เหรียญขายได้อยู่ที่ 16 เหรียญค่ะ กำไรประมาณ 11 เหรียญกับ 80 เซนต์ ใช้เวลาขาย 20 วันเท่านั้นเองนะคะ ก็คราวนี้อันนั้นคือวันที่ 13 ใช่ไหมคะ มี 1 รายการที่เข้าขาย 90 วัน ถัดมาวันที่ 14 ค่ะ ขายได้ทั้งหมด 8 รายการนะคะ มี 3 รายการที่เข้าขาย 90 วัน ตัวแรกค่ะเป็นกางเกงมวยนะคะ อันนี้แน่นอนว่าหิ้วมาจากประเทศไทยนะคะ บอกชัดเจนปักภาษาไทยเรียบร้อยว่าเป็นมวยไทยนะคะ ขายได้บน Depop เหมือนกันกับตัวเสื้อยืดเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวนี้ต้นทุนเจี๊ยบมา 4 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 24 เหรียญ กำไรประมาณ 15 เหรียญกับ 20 เซนต์ ใช้เวลาขายอยู่ 10 วันเท่านั้นเองนะคะ ตัวถัดไปที่เข้าขาย 90 วัน กลับมาที่ Poshmark ค่ะ เป็นหมวกนะคะ ตัวนี้ต้นทุนมา 1 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 15 เหรียญ กำไรประมาณ 11 เหรียญค่ะ เจี๊ยบใช้เวลาขายอยู่ 36 วันค่ะ 1 เดือนกับอีกนิดหนึ่งนะคะ ก็ถือว่าเร็วนะคะ คราวนี้ตัวสุดท้ายแล้วค่ะเพื่อนๆที่เข้าขาย 90 วันนะคะ ของวันที่ 14 เป็นกางเกงยีนส์ผู้ชายค่ะ เจี๊ยบชอบ เจี๊ยบว่าสไตล์แบบเพื่อนๆ ถ้าเป็นกางเกงยีนส์ที่มีกระเป๋าแบบนี้นะคะ ศัพท์ที่เขาใช้กันคือเรียกว่าเป็น cargo keyword ที่แนะนำคือ cargo หรือว่า utility พวกนี้ค่ะ แล้วก็ carpenter ที่แปลว่าอะไรนะช่างไม้ คือมันเป็นกระเป๋าที่แบบว่าใส่พวกของเครื่องไม้เครื่องมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ต้องคิดนิดนึงว่า keyword ที่จะเอามาใช้เนี่ยควรจะเป็นคำว่าอะไรนะคะ ย้ำอีกทีก็ cargo utilities carpenter อะไรพวกนี้นะคะอีกคำหนึ่งที่เจี๊ยบใช้ก็คือว่า streetwear ก็คือว่าใส่แบบลุยๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ต้นทุนมา 4 เหรียญค่ะ ขายได้อยู่ที่ 26 เหรียญกับ 96 เซนต์ กำไรประมาณ 17 เหรียญกับ 57 เซนต์นะคะ ใช้เวลาขายอยู่ 46 วันเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ซึ่งถือว่าค่อนข้างจะเร็วนะคะ อันนี้คือวันที่ 14 นะ ขายได้ 8 รายการค่ะ มี 3 รายการที่เข้าขาย 90 วัน วันที่ 15 ค่ะ ขายได้ 1 รายการเท่านั้นเอง แล้วก็ไม่เข้าขาย 90 วันค่ะ เข้าขายครึ่งปี นะคะ ก็เพื่อนๆคะทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดไปคือยอดขายของทุกร้านที่เจี๊ยบมีตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ตุลาคม แล้วก็คัดมาเล่าให้ฟังเฉพาะตัวที่ขายออกภายใน 90 วันนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้ตอนต้นเจี๊ยบมีจั่วหัวไปใช่ไหมว่า ทำไมยอดขายถึงไม่ตื่นเต้นตูมตามอย่างที่มันควรจะเป็นทั้งๆที่เป็นช่วงสิ้นปีแล้ว คือจากประสบการณ์ที่เจี๊ยบทำมานะคะ เจี๊ยบเก็บตัวเลขทุกปีเพื่อนๆก็จะเห็นว่า เห็นตัวเลขเยอะอะก็จะรู้ว่าจริงๆ ช่วงนี้มันควรต้องดีกว่านี้ค่ะ แต่ทำไมเนี่ยดูซิยอดขายเจี๊ยบได้แค่วันละ 2 รายการ 2 รายการ 1 รายการ แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ไม่มีออเดอร์เลย อันนี้คือแบบ ผิดปกติรับไม่ได้ <laughs> นะคะ มันเป็นสิ่งที่ผิดไปจากที่มันเคยเป็นมาในรอบ หลายปีที่จะทำมาเนี่ย แล้วก็ช่วงปลายปีมันไม่ควรเป็นแบบนี้นะคะ แต่ว่าเหตุผลนะคะเพื่อนๆ หลักๆเลยนะ ช่วงเนี่ย 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อนๆ มันมี strike มันมีแรงงาน strike ของ คนที่ทำงานเขาเรียกว่า port อะคือทำพวกจัด shipment อะไรอย่างเงี้ยมันมี strike มีไม่นานค่ะ แต่ว่าก็จะมีคนที่แบบว่า เจี๊ยบก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพื่อนๆบอกเลย เอาเงินบางส่วนเนี่ยไปซื้อของมาตุนไว้บ้าง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าไอ้ strike เนี่ยมันเกิดขึ้นนานเนี่ยแล้วของเข้ามาไม่ได้ของไม่มีใช้จะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็อาจจะมีคนที่เอาเงิน ส่วนหนึ่งไปซื้อของมาตุนใช่ไหมคะแต่ว่าโชคดี strike ไม่นานค่ะเพื่อนๆไม่กี่วัน แล้วถัดมาก็เจอกับพายุค่ะ พายุพัดเข้าอเมริกาไปโอ้โหชุดใหญ่มากคือแบบมีผู้คนเยอะแยะที่ได้รับความเสียหาย บางคนไม่มีแบบบ้านพังทลาย ไม่มีเสื้อผ้า ไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้อย่างเงี้ยคือ ตอนนี้สิ่งที่เขาต้องการคือ สินค้าจำเป็นสำหรับปัจจัย 4 ปัจจัย 5 นะคะ คือ ถ้าเกิดเพื่อนๆขายของแนวแบบ แนวไม่ใช่ของจำเป็นนะก็อาจจะต้องทำใจนิดนึงว่าช่วงนี้ยอดขายอาจจะไม่ดีมากนะคะ เพราะว่ามันมีคนก้อนใหญ่มากจริงๆ เพื่อนๆที่ตอนนี้เดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของสาธารณูปโภคที่จำเป็นนะคะ เสร็จแล้วถัดไปเหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เจี๊ยบฟังมาเนี่ยนะก็คือเรื่องของการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่เกิน 3 สัปดาห์นี้นะคะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีของประเทศนี้ ซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่ใหญ่มากในรอบ 4 ปีถูกไหมคะ เกิดขึ้นทุกๆ 4 ปี ก็จะมีคนใช่ไหมคะที่ไม่มั่นใจว่าผลออกมาเป็นยังไง ถ้าคนนี้ชนะเศรษฐกิจจะดี หรือว่าคนนี้ชนะเศรษฐกิจจะไม่ดี คือความไม่แน่นอนทำให้เกิดความกลัวเพื่อนๆ บางทีก็จะมีคนที่แบบว่าเก็บเงินไว้ก่อนดีกว่า เพราะเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ ก็อาจจะมีคนที่ใช้เงินน้อยลงด้วยความไม่มั่นใจในสถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าเพื่อนๆคะเหตุผลทั้งหมดทั้งสิ้นที่พูดไปเนี่ยมันเป็นปัจจัยภายนอกถูกไหมคะ เป็นสิ่งที่เราเนี่ย ไปควบคุมไปจัดการดูแลอะไรมากไม่ได้ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเข้าไปแก้ไขได้ตรงนั้นถูกไหมคะ ภัยธรรมชาติอย่างนี้ หรือว่าการเลือกตั้งเศรษฐกิจอะไรเงี้ยเราไม่มีศักยภาพตรงนั้นถูกไหมคะ แต่ว่าเราในฐานะผู้ขายร้านเล็กๆของเจี๊ยบเนี่ยค่ะ สิ่งที่เจี๊ยบทำได้นะเพื่อนๆก็คือทำร้านของเจี๊ยบให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายรูป การตั้งราคา การให้บริการลูกค้า แล้วที่สำคัญนะ ถ้าเพื่อนๆลองเช็คตลาดดูว่าช่วงนี้สินค้าที่กำลังมาเนี่ย เทรนด์เนี่ยเป็นไปในทิศทางไหนอะลงของที่เป็นที่ต้องการของตลาดอะค่ะ ก็จะช่วยได้ให้ขายได้ ดีขึ้นระดับหนึ่งถูกไหมคะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเทศกาลคริสต์มาสกำลังจะมาใช่ไหม ก็ช่วงนี้อาจจะต้องเน้นพวกของตกแต่ง หรือว่า Thanksgiving เดือนพฤศจิกก็จะเป็นแนวแบบว่า สีส้มๆอ่ะ ของแต่งบ้านพวกแบบ ไก่งวง พวกแบบว่าตุ๊กตาสีส้มๆ หรือว่าพวก ฟักทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นะเป็นตัวอย่าง หรือว่าอีกอย่างถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าใช่ไหมคะ อากาศเริ่มจะหนาวขึ้นแล้วในหลายๆที่ทางภาคเหนือเนี่ยเย็นแล้วถูกไหมคะ จะมาขายชุดว่ายน้ำอยู่ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเช็คนิดนึงอ่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราขายของที่ไม่เป็นที่ต้องการอ่ะ มันก็อาจจะขายได้นั่นแหละ แต่ใช้เวลานานนิดนึงถูกไหมคะ ซึ่งเจี๊ยบเอาจริงนะ <laughs> สารภาพว่าสินค้าหลายตัวของเจี๊ยบ เจี๊ยบขายตามใจฉัน คือบางทีไม่ได้เช็คตลาด แต่ว่ารู้สึกว่ามันต้องขายได้แหละ เพียงแต่ว่าอาจจะช้านิดนึง เจี๊ยบก็ขายเพราะเจี๊ยบ บางทีขายตามใจค่ะ <laughs> ขายตามใจตัวเองเป็นหลักเหมือนกัน แต่ว่าก็พยายามดูถ้าเป็นพวกเสื้อผ้าพวกงานแฟชั่นอย่างเงี้ย เจี๊ยบก็ดูเทรนด์ดูอะไรนิดนึง แต่ถ้าเป็นพวกงานตกแต่งงานเก่าแก่งานสะสมหนังสืออย่างเงี้ย บางทีเราก็ไม่ได้มานั่งดู มันไม่ได้มีเทรนด์นะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ เจี๊ยบบอกตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนด้วยว่าอย่าเพิ่งท้อแท้ มันมีบ้างทุกเศรษฐกิจทุกอย่างสิ่งมีขึ้นมีลงค่ะ เป็นวัฏจักรเป็น circle อะเนาะ ก็อย่ายอมแพ้ค่ะ ทำในสิ่งที่เราทำได้ สิ่งที่เราควบคุมได้ให้ดีที่สุด แล้วก็มาว่ากันไปทีละ step นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ